No more fucking crazy shit.
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนายอาตี๋แปงนะกับเกม Hungry Shark World เจ้าฉลามกระหายโลกในตอนที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็สามารถปลดล็อกฉลามที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาได้อีกไซส์หนึ่งนั่นเองนะครับโดยที่วันนี้ครับเราปลดล็อกไซส์ M ได้นั่นเองโอ้โหก็เป็นฉลามไซส์ปานกลางนะครับมาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับเจ้าฉลามทรายนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมีความสามารถในการกัดที่หนักหน่วงนะครับก็จะมากกว่า3ตัวที่เราปลดล็อกมาได้นะครับผมฟันของข้านี่แหลมคมที่สุดในบรรดา3ตัวนี้เลย นี่ก็คือตัวที่2นะครับเจ้าฉลามหางยาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างหน้าตาน่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจะตัวเล็กกว่าเจ้าตัวเมื่อกี้นะครับมีความสามารถในการว่ายน้ำที่รวดเร็วมากมายนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่ เจ้าตัวนี้มีความสามารถในการ ใช้หางในการล่าเหยื่อนะครับโดยการฟาดไปที่ปลาตัวเล็กๆนะครับทำให้มันช็อกแล้วก็กินได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับโอ้เห็นค่าอย่างนี้แต่พิษสงนี่ใช่ย่อยนะครับและก็ตัวสุดท้ายของเรานั่นก็คือเจ้าฉลามหัวค้อน <laughs> แลบลิ้นอะไรขนาดนี้เอาละครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะมาเลือกเล่นในวันนี้นั่นเองนะครับโดยที่ความสามารถของมันนี่ค่อนข้างจะสมดุลเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะราคาประมาณ 16,000 นั่นเองว่าแล้วก็ซื้อกันเลยนะครับผม ขอบคุณครับที่เลือกผม ผมชื่อฉลามหัวค้อนนะครับ ก็สำหรับฉลามไซส์ M นี่จะสามารถกินปลาที่ตัวใหญ่ขึ้นได้นะครับนี่ก็คือ พวกปลาตกเบ็ดแล้วก็กินเต่าที่ตัวใหญ่ขึ้นได้นะครับสามารถกินปลาโลมาแล้วก็นาวานนะครับเจ้าปลาหมึกยักษ์แล้วก็ฉลามเหมือนพวกเรานี่เองนะครับโอเคสามารถกินปูที่ตัวใหญ่ขึ้นได้เอาละครับมาดูสัตว์เลี้ยงกันก่อนเลยนะครับสำหรับเกมนี้ก็จะมีเจ้าสัตว์เลี้ยงนะครับหลายชนิดด้วยกันแต่ว่าตอนนี้เราสามารถปลดล็อกได้แค่ตัวเดียวนั่นก็คือเจ้าเดฟนั่นเองนะครับ <laughs> เป็นฉลามตัวเล็กที่ดัดฟันซะด้วย <laughs> โคตรเก๋เลยเอาจริงๆเอาครับราคาแค่ 2,000 เพราะฉะนั้นเราจัดมาให้เป็นเพื่อนกับเจ้าฉลามหัวค้อนกันเลยดีกว่านะครับผม เอาเลยขอบคุณครับเจ้านายเอาละครับเราจะมาทำการซื้อกระโปรงให้เจ้าฉลามของเรานะ 20 <laughs> เพชรโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ซื้อกันเลยจะทำให้เราสามารถได้ทองเพิ่มขึ้นนะครับ สวยไหมคะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับเราสามารถเล่นได้แค่แผนที่เดียวนั่นก็คือ Pacific Island นั่นเองนะครับแต่สำหรับคราวหน้านี่เมื่อเราซื้อฉลามเพิ่มอีกตัวหนึ่งจะสามารถปลดล็อก Arctic Ocean หรือว่าทะเลน้ำแข็งได้นั่นเองนะครับก็สำหรับตอนนี้ก็มาเล่น Pacific Island ไปก่อนนะผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ฉลามหัวค้อนมาแล้ว เอาละครับแม่ตอนนี้เราก็ออกผจญภัยกับเจ้าเดฟนะครับ <laughs> เริ่มมาแม่งก็กินก่อนเลยเว้ยโอ้โหไม่รอพี่เลยเหรอน้องชายไม่รอครับ เนี่ยครับตอนนี้เราสามารถกินคนได้แบบรวดเร็วมากขึ้นนะครับ กัดแป๊บเดียวเองดูดิ งับโอ้โหเข้าปากแบบเคี้ยวเลยกลืนกลืนโอ้โหโอ้โหนกก็ไม่รอด นกก็ไม่รอดเรียบร้อยงับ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 เอ้ยเต่ายักษ์เต่ายักษ์นี่ขาดครึ่งกันเลยทีเดียวโอ้ โอ้ย สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็สามารถทำลายก้อนหินได้นะครับทำให้เราสามารถไปที่ใหม่ๆได้นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะพาให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าไปที่ไหนได้บ้างโอ้ยตอนนี้เต่ายักษ์ครับผมเต่ายักษ์ขาดครึ่งโอ้โหช่วงเวลาหาทอง งับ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 เอ้ยเอ้ยโอ้โหมาเป็นฝูงเลยเว้ยอร่อยอร่อย อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอ้าวหมดแล้วเหรอ โอเคครับแหมตัวนี้ปากกว้างนะครับทำให้เราสามารถกินปลาได้มากขึ้นอุ้ยปลาทูน่ากระป๋องกระป๋องกระป๋องบ้าอะไร โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บครับผม ไม่สามารถกินแมงกะพรุนได้นะครับปลาซาดินปลาซาดิน มาเหลืออีก2ตัวกินเรียบร้อย โอเคตอนนี้ก็ลงเรือกันก่อนดีไหม ลงไปผจญภัยใต้ท้องทะเลนะครับ เรืออยู่ไหนเอ่ย เรืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยเอาไม่ใช่เว้ยอุ้ยตรงนี้มีก้อนหินเอ้ยไม่ใช่มีกระดูกนะครับทำลายได้อย่างง่ายดายเชียวโอ้โหเจ้าเดฟเหลืออีกตัวหนึ่งไปกินให้หน่อย นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไปไหนแล้ววะ โอ้นั่นแหละเจ้าเดฟเรียบร้อยเจ้าเดฟ ปึ๊บงับงับนี่ครับฉลามกลายพันธุ์ฮึบโอ้โห โอ้โหใจเย็น งับงับงับ โอ้ยปลาปลากระเป้ากินไม่ได้โอ้ยเจ็บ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  รอมันหดตัวเมื่อไหร่นะหดตัวเมื่อไหร่นะกินให้หมด เรียบร้อยเสียงเหมือนขี้แตกเลยแม่งเว้ยโอ้ย กัดฉันเหรอกัดฉันเหรองับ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  เจ้าตัวเล็ก ฉลามตัวเล็กนี่ไม่ใช่ไอ้พวกปลาตัวเล็กนี่โดนแล้วนะอุ้ยไอ้พวกนี้ดุไอ้พวกนี้ดุอุ้ยไอ้นี่กระดูกนี่มาสามารถกินได้แล้วตัวนี้ เฮ้ย เขาเรียกว่าฉลามตกเบ็ดอ้าวเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยโอ้ตายเลยแม่งเอ้ยโอเคครับก็ตอนนี้ก็เรากลับมาเริ่มใหม่กันอีกครั้งนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่จะกดดูวิดีโอนี่กดดูไม่ได้นะก็เลยเริ่มใหม่ไปเลยดีกว่านะโอเคตอนนี้ก็ มาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> เอาละลงข้างล่าง จุดเดิมนี่เองโอ้ยงับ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  พวกนี้ก็คือปลาที่โดนกัมมันตรังสีจากพวกขยะที่เราทิ้งนะครับ สังเกตหน้าตานะครับ แม่จะหน้าตาแบบประหลาดมากครับพวกนี้โอเคแต่ก็เป็นอาหารที่อร่อยมากงับ โอ้โหพวกนี้อีกแล้วครับไม่อยากยุ่งเลยโอ้ยอุ้ยกินปูก็ได้นะปลอดภัยดีงับงับ งับ เอาละวันนี้โอ้โหตัวนี้อีกแล้ว ปึ้งโอ้โห เอาละครับตอนนี้เราจะพาผู้ชมไป ดูที่ใหม่ มาดิมาดิมาดิสู้ได้นะตอนนี้ สู้ได้นะเว้ยโอ้โหพวกนี้ดุโอ้โหมา อยู่ไหนพวกแกอยู่ไหนหมดฉันจะกินให้หมดเลยเอาละเข้ามาเลย ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเอาเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว จะกัดฉันเหรอจะกัดฉันเหรอไอ้ปลาตกเบ็ดโอ้โหเรียบร้อยพวกนี้ก็เป็นอาหารชั้นเลิศนะครับ แม่ไอ้เหลือตัวหนึ่ง งับเรียบร้อยครับผมโอ้ยต้อง เงินเอาเงินก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดู ลาวานะครับอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ้ยอยู่ตรงนี้แน่เลยอุ้ยกัดฉันเหรอกัดฉันเหรอมานี่อุ้ยเจ็บนะเว้ยเจ็บนะเว้ยเรียบร้อยอร่อย ขึ้นด้านบนครับ ทำลายก้อนหินให้ดู ปึ้งนี่ก็คือก้อนหินที่เราสามารถทำลายได้นั่นเอง เฮ้ยงับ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  มาดิอึบอึบโอ้โหเจ็บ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 ไอ้พวกนี้ชอบกัด ไอ้เมื่อกี้เห็นปลาหมึกยักษ์เลยว่าไปไหนวะเฮ้ยฉลามยักษ์ตายเลยเอาละครับฟื้นคืนชีพ หนีก่อนไอ้ฉลามตัวนี้โหดโอ้ยแมงกะพรุนเอาละครับเข้าสู่บรรยากาศแห่งความร้อนแรงนะครับ โอ้ สามารถจี้หน้าให้กลายเป็นฉลามสุกได้เลยเฮ้ยมีปลาอยู่แถวนี้ก็กินเสียบ ไอ้พวกนี้มันปลาหายากงาบ โอเค เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรแถวนี้ด้วยแล้วคนมันมาว่ายน้ำอะไรแถวนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะลองว่ายขึ้นไปดูนะครับ เฮ้ยปึ๊บ โอ้โห โอ้ยมันมีโดรนอยู่ด้านบนนะครับไม่สามารถไปถึงได้นะครับโอ้โหเสียดายจริงๆ อุ้ยตกใจหมด <laughs> แถวนี้ก็อันตรายนะครับไม่ควรจะอยู่นานเพราะว่ามีรังสีความร้อนแผ่ออกมาตลอดเวลานะครับเฮ้ยเพชรเรียบร้อย นี่ครับทำลายก้อนหินไปด้วย ปลาหมึกเหรอปลาสลิด เป็นอาหารค่าเป็นอาหารค่าอุ้ยพวกนี้หายากเฮ้ยโอ้โหโอ้โหได้แล้วได้แล้วมาตัวไหนอีกอ้าวไม่มีเลยไม่มีให้กินเอ้ยปลาหมึกปลาหมึกขอหน่อยขอโอ้โหว่ายโคตรไว <laughs> เอ็งว่ายเป็นนักกีฬาว่าย100 เมตรเหรอ โอเค กินปูกินเอ้ยโอ้โหเห็นต่อหน้าแล้วเอาหางแทงฉัน อึบอึบ เรียบร้อยอร่อยโอ้โหเปลือกแข็งไปหน่อยแต่ก็เคี้ยวง่ายโอเค เฮ้ยโอ้ยยิงฉันเหรอยิงฉันเหรอไอ้มนุษย์ กัดกัดกัด นี่แน่ โอเคเราพาไปดูชายหาดกันดีกว่านะครับ ชายหาดฝั่งนี้จะเป็นยังไงต้องมารับชมกัน นี่ครับเราค่อยๆขึ้นไปเหนือน้ำนะครับ โอ้โหแถวนี้เนื้อปลานี่อร่อย งับงับโอ้ยโดนแมงกะพรุนไอปลาหัวโหนกเป็นอาหารค่าซะโอ้ยกับ ทุ่นระเบิดโอ้โหโอ้โหโอ้โหพวกนี้เคี้ยวไวมากนะครับ เอาเคี้ยวเร็วๆเด็กเคี้ยวเร็วๆปลามันมีเยอะปลามันมีเยอะเฮ้ยโอเคกินได้เป็นคอมโบครับผมเฮ้ยเต๋านี่แน่ขาดครึ่งอีกแล้วเฮ้ยเพชรเอาเพชรมา <laughs> ได้แล้วอีกก้อนหนึ่งนะครับ นี่เฮ้ยกล่องสมบัติเรียบร้อยได้เท่าไหร่อุ้ยได้ตั้ง 2,000 กว่า เฮ้ยฉลามยักษ์โอ้ยปลิวเลยเว้ยอุ้ยเต่าขึ้นมาวางไข่แล้วจ้ะ ขึ้นมาวางไข่แล้วจ้ะนี่ครับ <laughs> โอเคเราจะคานไปทางนี้นะครับ เฮ้ยคน ว่ายเอาให้ถึงฝั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูเป็นฉลามบกแล้วตอนนี้โอ้ยลงน้ำ โอเคเอ้ยนี่ปลาโลมากินได้แล้วตอนนี้ เรียบร้อยโอ้โหเมื่อกี้เห็นฉลามเอ้ยฉลามกอบลินไม่เอาโคตรโหด พวกนี้โหดกว่าเรานะครับ อุ้ยปลาบินได้ปลาบินได้โอ้โหโหดโหดจริงๆอุ้ย กินเต่าครับงับงับงับโอ้ยปูแม่งเป็นร้อยเลยอยู่ข้างบน <laughs> อร่อยเลยนี่แน่กินกลางอากาศ เดฟใจเย็นโอ้พี่ขอลงไปก่อนไม่ไหวแล้วตรงนี้โหดเหลือเกินเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแถวนี้ เฮ้ย งับกินนกแก้วโอ้โหกินคนด้วย โอ้แซบแซบแซบ <laughs> เฮ้ยใครมันยิงฉัน เต่ายักษ์โอ้ยฉลามกัดโทษ เจอพี่ใหญ่คุมแถวนี้นะ โอ้โหเกือบโดนกับระเบิดโอ้ยโอ้ยฉลามเมกาโลดอนป่ะนะเมื่อกี้โคตรใหญ่เฮ้ยโอ้โหแมงกะพรุนยักษ์ ไม่เอาพี่จะตาย เรียบร้อยกินปลาหมึก เฮ้ยคน ต่อชีวิตให้ข้าหน่อยอย่ากัดฉันฉันจะตายแล้ว โอเคลงด้านล่างนะครับ เฮ้ย เอาละฟื้นคืนชีพรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ไปกันเถอะเดฟเราไปหาเหยื่อที่อื่นกันดีกว่าโอ้โหข้างหน้าฉลามโดนกัดเลยแม่ง ได้ปลาหมึกยักษ์มาตัวหนึ่งนี่ก็อร่อยจริงๆโอ้โหใจเย็นนะเฮ้ยชิบ แถวนี้เฮ้ย ตรงนี้มีกระแสน้ำรุนแรงโอ้ยเราก็ไปสิครับงับงับงับฮึบฮึบฮึบกินทุกตัวที่ขวางหน้าโอ้โหเอาตายเฉยเลย อะไรวะเนี่ยโอ้โหตอนนี้เราก็เป็นเลเวลเท่าไหร่วะเลเวล5นะครับเลือด120โอ้โหได้ 3,000 กว่าบาท เป็น high score สูงสุดด้วยตอนนี้และนี่ก็คือเจ้าฉลามหัวค้อนสุดโหดของเรานั่นเองครับเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับใน part นี้ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคราวหน้าเราจะมาเล่นเจ้าฉลามตัวไหนก็มารอลุ้นกันนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม